สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ วันนี้ครับในช่วงรถต้องรู้ผมมีเรื่องลุยของแท้ง 300 ครับ แท้ง 300 นี่ถือว่าเป็นตัวของ Off-Road Hybrid SUV รุ่นล่าสุดจาก Great Wall Motor ครับ รุ่นนี้ไม่ธรรมดาครับ ตัวช่วยลุยเพียบเลยครับ ติดตามรับชมให้ได้นะครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ Honda เปิดตัวรถยนต์ใหม่กับ All New Honda Accord นะครับที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี eHEV ในทุกรุ่นครับ ความแตกต่างของแต่ละรุ่นนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับ รายละเอียดเรามีให้รับชมครับ และสุดท้ายนะครับในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย ADAS ครับ เราได้ยินกันมาหลากหลายเลยนะครับว่า ADAS ประกอบไปด้วยฟังก์ชันโน้นฟังก์ชันนี้ รายละเอียดต่างๆนะครับของ ADAS จะเป็นเช่นไร และที่มาของเทคโนโลยีนี้คืออะไร ในช่วงนี้เรามีคำตอบให้ครับท่านผู้ชมครับ พักสักครู่นะครับ เรื่องลุยของแท้ง 300 รออยู่หลังโฆษณาครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าชมการทดสอบสมรรถนะของ Great Wall Motor รุ่นล่าสุดนะครับกับแท้ง300 สมรรถนะของแท้ง300 ในรูปแบบของ SUV Hybrid นะครับเราจะไปลองลุยบนเส้นทางออฟโรดกัน ปลายทางอยู่ที่เขายายเที่ยง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสมรรถนะการลุยของเขาที่มีฟังก์ชันเด่นๆ ในด้านของการลุยนะครับเราเคยรีวิวท่านผู้ชมรับชมไปแล้ว หลากหลายฟีเจอร์เลยแหละ ไปดูกันว่าครั้งนี้ ในการใช้คุณสมบัติต่างๆที่มีอยู่ในแท้ง300เราจะได้ใช้ รูปแบบของฟีเจอร์อะไรบ้าง เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่การเดินทางกันเลยนะครับวันนี้เป้าหมายปลายทางค่อนข้างจะไกลนะครับเขายายเที่ยงระยะทางที่เราออกเดินทางมาก็ ประมาณ200 กิโลเมตรที่ใช้เป็นเส้นทางในการทดสอบแท้ง300 HEV ในครั้งนี้นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกอย่างที่ผมบอกนะ Modern Retro Car นะครับในรูปแบบของ Boxy Car ที่เป็นทรงกล่องแบบนี้เนี่ย พอ มาสัมผัสเข้าจริงๆนะครับรูปแบบทางเรียบแบบนี้นะ ตอนแรกอันดับแรกก่อนเลยผมคาดหวังไว้อย่างนี้ว่าเอ๊ะรถรูปทรงแบบเนี้ย เสียงมันต้องดังเพราะมันต้านลมเยอะใช่ไหมครับความรูปลงของการที่เป็นรถทรงกล่อง แต่พอมาสัมผัสจริงๆแล้วนะผมลองสัมผัสดูนะความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพิ่งเริ่มจะมีเสียงลมมาอันนี้ที่เป็นสิ่งที่ผิดความคาดหวังของผมไปนิดนึงตรงนี้ว่า มันน่าจะดังกว่านี้แต่เงียบทำออกมาใช้ได้ดีเลยแหละ การตกแต่งประดับประดาข้างในก็ถือว่า วิลิศมาหราพอสมควรนะครับจอเนี่ยทั้งชุดมาตรวัดกับจอทัชสกรีนตรงกลางรวมๆแล้ว24 นิ้วนะก็แสดงการทำงานของทุกรูปแบบนะครับสามารถควบคุมได้จากที่ตัวจอเองหรือที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเตือนต่างๆตอนนี้นะครับทั้งเตือนออกนอกเลนหรือเตือนรถคันหน้าหรือเตือนรถที่วิ่งจากด้านหลังมาเนี่ย แท้ง300ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบครันนะครับเรียกได้ว่าเทคโนโลยี ADAS มีอะไรอ่ะแท้ง300มีให้หมดขุมพลังที่ใช้ขับเคลื่อนในตัวแท้ง300 HEV นะครับ เครื่องยนต์หลักนั้นเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 244 แรงม้าพร้อมแรงบิด 380 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่มาช่วยขับเคลื่อนเนี่ย ให้กำลังสูงถึง 106 แรงม้าเลยทีเดียวนะ คือระบบไฮบริดของ Great Wall Motor หรือระบบไฮบริดที่อยู่ในแท้ง300 คันนี้ ทางผู้ผลิตเขาบอกว่าไฮบริดของเขาไม่ได้เน้นในเรื่องประหยัดแต่เป็นตัวเสริมสมรรถนะให้มีการขับขี่ที่ดีขึ้นมีประสิทธิภาพในการ เรื่องอัตราเร่งเรื่องความเร็วที่มากขึ้นที่สูงขึ้นนะครับวัตถุประสงค์คนละแนวทางกันกับระบบไฮบริด ที่คู่แข่งหลายๆแบรนด์เนี่ยกำลังพัฒนาอยู่แต่ Great Wall เขาจะไปพัฒนาในเรื่องของมาเสริมสมรรถนะเอา คือเราสามารถมอง สถานการณ์นะครับบนเส้นทางบน track บนผิวทางของออฟโรดได้นะไม่ต้องมี navigator หรือว่าผู้โดยสารที่ต้องลงไปมองลายนะครับก็ เป็นระบบ safety อีกหนึ่งรูปแบบ นะแล้วก็ไอตัวของระบบช่วยเหลืออย่าง Hill Descent Control เนี่ยก็ มีติดตั้งมาอยู่แล้วนะครับ คือเรากรณีที่เราปล่อยคันเร่งเนี่ยกับพื้นสภาพพื้นที่มันดิ่งลงทางชันเนี่ย ตัวของ Hill Descent Control มันก็จะมาจับให้นะครับเอากำลังจากเครื่องยนต์เอาส่วนของเบรกมาประมวลผลต่างๆแล้วก็ พิจารณาสั่งการให้เองแต่ย่านความเร็วต้องอยู่ประมาณนี้ครับไม่เกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่ท่านผู้ชม เรื่องของระบบช่วงล่างก็สำคัญนะอย่างนี้ผมบอกว่าตอนทางเรียบเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ feeling ของช่วงล่างแต่พอมันอยู่ออฟโรดแบบนี้นะ body รถแทบจะอยู่กับที่นะครับแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยเขาซับแรงสั่นสะเทือนก็ปีนหินปีน ร่องต่างๆเนี่ย ซับไว้ได้ดีนะฮะ ตอนนี้เรายังใช้แค่ four low นะไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะเจอในเรื่องของโคลนจะเจอในเรื่องของสภาพเส้นทางที่แฉะที่เละไหมนะครับถ้าเกิดว่าแฉะเละด้วยเนี่ยแน่นอนว่าโหมดการขับขี่อื่นๆนะครับที่ผมเรียนไว้ตอนแรกว่า7โหมดการขับขี่ซึ่งแบ่งเป็น off-road mode อยู่ประมาณสัก3รูปแบบ4รูปแบบเนี่ยนะที่มีหิมะมีโคลนมีทรายเนี่ยจะได้ใช้หรือเปล่านะ แล้วฝนเนี่ยก็กำลังเริ่มตั้งเค้ามาแล้วครับถ้าเกิดว่าฝนตกลงมา ตอนนี้ผมขอให้ฝนตกเลยผมอยากรู้ว่าขีดจำกัดของมันขนาดไหน นะครับว่าสภาพเส้นทางที่ จากเดิมรถออฟโรดที่เป็นรูปแบบกระบะนะครับหรือ PPV เนี่ยมาวันนี้ segment ของ SUV ที่มีสมรรถนะลุยอย่างเกียร์ four low เข้ามามี Differential Lock ด้านหน้าด้านหลังเป็นไฟฟ้าเข้ามาให้เนี่ย เขาจะลุยได้หนักขนาดไหนนะภาวนาอยากให้ฝนตกจริงๆครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจก็คือมุมไต่มุมจากของรถคันนี้นะครับ องศาอยู่ประมาณ 34-33 องศาเท่านั้นนะครับการปะทะเนี่ยเหลี่ยมปะทะมันเลยแบบ เราเรียกว่ามัน พื้นที่ในการปะทะมันน้อยนะฮะทำให้ความลาดชันของพื้นที่เนี่ยที่เป็นอุปสรรคเนี่ยนะฮะ ก็ การกระทบกระทั่งของตัวรถกับสภาพเส้นทางก็น้อยลงไปเอาละครับท่านผู้ชมครับความชันเริ่มเพิ่มองศาขึ้นเรื่อยๆนะ ไอตัว ของ Off-Road Cruise Control ก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าอาวุธลับของเขา มี Differential Lock ไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตรงสถานการณ์ตรงเนี้ยไอ้ขึ้นเนินชันยาวๆอย่างเนี้ยผมก็จะใส่ Diff Lock ข้างหลังครับแล้วก็ปล่อยให้โหมดของ Off-Road Cruise Control เป็นตัวจัดการนะครับไม่ได้เติมคันเร่ง ลองลุยหินนะครับก็ผ่านไปได้นะข้างล่าง ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะได้ไอ้ส่วนของ หน้าจอออฟโรดมาดูด้วยก็สบายนะฮะ เหมือนมีตาอยู่นอกรถครับคอยมองเหลี่ยมมองหลุมมองลายได้ครับ แล้วก็ไอความสูงจากใต้ท้องรถเนี่ยมันก็จะเป็น เหตุนะในเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรคเนี่ย หินก้อนใหญ่ๆมันก็จะไม่กระแทกถ้าเกิดว่าใต้ท้องรถมันสูงนะครับอย่างตัวของแท้ง300เนี่ยใต้ท้องรถเขาบอกว่าสูง240กว่ามิลลิเมตรนะค่อนข้างจะสูงเลยล่ะ เอาละครับออฟโรด cruise control เขาว่านะ คือตัวนี้เขาจะชดเชยรอบชดเชยคันเร่งให้เอง โดยที่แบบผู้ขับขี่ไม่ต้องเหยียบนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ เป็นคุณสมบัติพิเศษของ T300 เขา เนี่ยนะมันก็เป็นลักษณะในรูปแบบของ walking speed ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ เนี่ยดูเดี๋ยวผมตั้งระดับไว้นะมันจะมีบอกไว้ อยู่ประมาณ10ระดับผมตั้งระดับหนึ่งนั่นโทษนะฮะ คือไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ ให้เขาขึ้นไปเองครับให้กำลังเครื่องยนต์ให้กล่อง ECU ให้ตัวรถพาให้มันผ่านอุปสรรคไปได้เองนี่คือความฉลาดของระบบนะครับที่อยู่ในแท้ง300กับตัวของ Off-Road Cruise Control ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยสร้างสีสันใน กรณีที่เข้าเส้นทางออฟโรดนะฮะ ไปได้กลับถึงก็เป็น นิยามของการเข้าสู่เส้นทางออฟโรดแบบนี้และยิ่งมีตัวช่วยที่ทันสมัยแบบนี้นะครับ ทักษะของผู้ขับขี่แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีมากนักเลยรถก็จัดการให้ได้อันนี้ขอชื่นชม ชอบกับระบบการลุยออฟโรดของเขาครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับทาง Great Wall Motor เขาเรียกว่าฟีเจอร์ที่ว่า Tank Turn ในกรณีที่เราเข้าสู่โหมดการขับขี่ที่เป็น 4L แน่นอนวงเลี้ยวมันกว้างขึ้นแน่นอนอยู่แล้วไอ้โหมดตรงเนี้ยเขาเข้ามาทำงานอย่างนี้ท่านผู้ชมเขาล็อกล้อหลังฝั่งในหมายถึงว่าถ้าเราเลี้ยวขวาล้อหลังฝั่งขวาจะถูกล็อกอยู่กับที่แล้วจะทำงานเพียงล้อหน้าเพียงอย่างเดียววงเลี้ยวมันก็เลยแคบลงนะครับดูนะวิธีการเนี่ยผมหักล้อสุดนะครับมันจะมีไฟสีเขียวโชว์ที่หน้าจอแล้วผมก็ไปเลยทีนี้ เนี่ยพอสีเขียวมันเริ่มทำงานนั่นแหละล้อหลังมันถูกล็อกแล้วฮะ เกียร์ยังอยู่ 4L อยู่นะครับ เนี่ยเล็กแคบค่อนข้างจะแคบอะวงเลี้ยว ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยวันนี้นะครับกับภารกิจที่อยู่กับเจ้าแทง300รถคันนี้มีดีเรื่องสมรรถนะในการลุยครับฟีเจอร์หลากหลายนะไม่พูดถึง ADAS นะ ADAS มีอะไรเขามีให้หมดเลย Adaptive Cruise Control Lane Keep Lane Departure อะไรพวกนี้นะครับมีหมด ในส่วนของตัวที่ถอยจอดก็มีมาให้จดจำเส้นทางประมาณ50 เมตรนะครับก็ทำให้ในการเข้าจอดที่แคบๆหรือเส้นทางแคบๆเนี่ยทั้งปลอดภัยและก็สะดวกสบายแต่เรื่องความโดดเด่นของเขาในสมรรถนะออฟโรดครับทั้งในส่วนของ off-road monitor ในส่วนของระบบขับเคลื่อนที่เป็นตัวของ All Wheel Drive แต่มี 4 Low มาให้ โหมดการขับขี่ที่แบ่งได้เป็น 7 โหมดด้วยกันทั้งโหมดการขับขี่ทางเรียบและทางลุยที่มีทั้งหิมะมีทั้งโคลนมีทั้งทรายนะครับ Differential Lock มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังเป็นไฟฟ้าด้วยโหมดเขาเรียกว่า Tank Turn กับรถในที่แคบในกรณีใช้ระบบขับเคลื่อน four low ก็มีนะครับอันนี้เป็นสิ่งต่างๆที่เราได้มาสัมผัสในวันนี้สมรรถนะเครื่องยนต์เองนะครับ 2.0 ลิตรที่เป็นขุมพลังหลักนะครับจากเครื่องยนต์สันดาปตัวนี้ให้พลังแรงม้าสูงถึง 244 แรงม้าพร้อมแรงบิด 380 นิวตันเมตรครับในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็ให้อีก 106 แรงม้าอย่างที่บอกนะระบบไฮบริดของ Great Wall นั้นไม่ได้เน้นในเรื่องความประหยัดแต่เน้นไปในเรื่องของสมรรถนะที่มีเพิ่มขึ้นขับสนุกมากยิ่งขึ้นระบบเกียร์เป็น 9 จังหวะมี Paddle Shift ให้ด้วย ของที่อยู่ในรถคันนี้ถือว่าเกินคันนะครับมีฟีเจอร์มาให้มากมายในราคาจำหน่าย 1,800,000 บาท 1,799,000 บาทเป็นราคาตัวของแท้ง300คันนี้นะครับในราคาจำหน่ายที่ตั้งเซตเอาไว้กับของที่ให้มาในรถทั้งหมดเนี่ย ผมมองดูแล้วว่ามัน balance นะมันคุ้มค่าสำหรับแท้ง300เองรถลุยคันนี้น่าสนใจและมีดีที่ฟังก์ชันในการลุย
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
New Nissan Kicks e-Power เทคโนโลยีหนึ่งเดียวจากนิสสัน ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จ <laughs> แต่ต้องรอ
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด Yes นิสสัน เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุด เหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดย Mazda Ford BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand นะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงปลายปีนี้งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือ Motor Expo 2023 นะครับ ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ แน่นอนจะเป็นงานแสดงรถยนต์ที่หลายๆ คนรอคอยนะครับ ทั้งเรื่องการดูรถใหม่ หรืองานโปรโมชั่นต่างๆ พวกนี้นี่แหมต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีสำหรับประเทศไทยนะครับ งานก็จะไปเริ่มต้นขึ้นวันที่ 30 พฤศจิกายนไปจนถึง 11 ธันวาคมนะครับ แต่ก่อนจะถึงงานนี้นะครับ ไปกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีงานโตเกียวมอเตอร์โชว์นะครับ หรือปีนี้เขาเรียกว่างาน Japan Mobility Show 2023 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ระดับโลกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการมองทิศทางของรถยนต์ของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากค่ายญี่ปุ่นนะครับ งานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับ และผมมีไฮไลท์บางส่วนมาฝากครับ ในงานนี้ Mazda ก็เตรียมพร้อมที่จะจัดบูธภายในธีมที่เรียกว่า The Future Created by the Love of Cars หรืออนาคตที่สร้างขึ้นจากความรักในรถยนต์นะครับ ก็จะเป็นการออกแบบเพื่อถ่ายทอดความมุ่งมั่นของ Mazda ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่รักในการขับขี่และรักในรถยนต์ ในพื้นที่ของ Mazda นี่ก็เตรียมการจัดแสดงรถสปอร์ต Roadster Mazda MX-5 ซึ่งเป็นแบรนด์ไอคอน และก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยนำ Mazda MX-5 นั้นมาจัดแสดงในหลากหลายรุ่น ได้แก่ Mazda MX-5 ขนาด 2 ใน 3 ของรถจริง เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่แบบจำลองให้กับเด็กๆ Mazda MX-5 Generation ที่ 4 รุ่นล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาอัปเกรดครั้งใหญ่ และ Mazda MX-5 SE DV2 ที่สามารถควบคุมการขับขี่ได้ด้วยมือของผู้ขับเพียงอย่างเดียวนอกจากนี้ยังเตรียมรถต้นแบบที่จะมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกแบบ World Premiere ในงานนี้อีกด้วย นิสสันมอเตอร์เตรียมเผยโฉมรถไฟฟ้าต้นแบบที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดรุ่นแรกคือนิสสัน ไฮเปอร์ เออร์เบิน เป็นรถพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบของ crossover ที่มีความโดดเด่นโฉบเฉี่ยวและทันสมัยในเรื่องของดีไซน์ มีระบบการถ่ายเทพลังงานไฟฟ้า จากรถยนต์สู่ที่พักอาศัย หรือที่เรียกว่า Vehicle to Home ซึ่งจะส่งผลให้ประหยัดการใช้พลังงานอย่างมาก รวมไปถึงยังสร้างความยั่งยืนในโครงข่ายไฟฟ้า โดยระบบการถ่ายเทพลังงานระหว่างยานยนต์ไฟฟ้ากับระบบโครงข่ายไฟฟ้านั้น เจ้าของสามารถส่งต่อพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินให้กับโครงข่าย เพื่อสนับสนุนชุมชนท้องถิ่นของตนเอง และยังสามารถสร้างรายได้ในกระบวนการนี้ได้อีกด้วย Honda Accord Generation ที่ 11 ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนี่นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาน่าสนใจเทคโนโลยีก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดเปิดตัว Honda Accord eHEV ใหม่ Generation ที่ 11 อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นรถที่มีดีไซน์สปอร์ตทั้งภายนอกและภายในตามสไตล์ของ Accord สมรรถนะการขับขี่ด้วยระบบ Full Hybrid eHEV ในทุกรุ่นย่อย แรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร และประหยัดน้ำมัน 25 กิโลเมตรต่อลิตรตามข้อมูลของโรงงาน พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อความสะดวกสบายตลอดการเดินทางอาทิ Google Built-in ปุ่ม Experience Selection Deal ใช้งานง่ายขึ้น ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารแบบปรับเฉดสีได้ ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง ราคาของ Honda Accord ใหม่นี้เริ่มต้นที่รุ่น E 1,529,000 บาท รุ่น EL 1,669,000 บาท และรุ่น RS ราคา 1,799,000 บาท ทั้งหมดนี้มีแถม Honda Exclusive Care ประกอบไปด้วยฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี ฟรีรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี และรับประกันระบบไฮบริดทั้งหมด 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง รวมทั้งแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่อีก 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร สนใจ Accord ใหม่ก็ขึ้นโชว์รูม Honda ได้ทั่วประเทศครับ อีซูซุจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่สำหรับรถบรรทุกนะครับ เป็นการประกวดประชันฝีมือนะครับ ยอดนักขับมือทองประจำปีนี้ครับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ได้พูดถึงการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี 2566 ในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 16 เพื่อที่จะพัฒนาทักษะการพัฒนาศักยภาพการขับขี่ของนักขับรถบรรทุกทั่วประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูงขึ้นสำหรับการแข่งขันในปีนี้ อีซูซุได้นำรถบรรทุกหัวลากรุ่น GXZ และรถบรรทุก 10 ล้อลากพ่วงรุ่น FXZ มาเป็นรถทดสอบในการแข่งขัน โดยผู้เข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนี้จะต้องผ่านสนามทดสอบทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ซึ่งจะมีการแข่งขันในสถานีทดสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับในทางโค้ง จอดในที่จอดให้ตรงจุด การขับสลับช่องจอด การขับในพื้นที่จำกัด และการขับให้ประหยัดน้ำมันและปลอดภัย โดยการแข่งขันชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาทในปีนี้นั้น ปรากฏว่ารอบชิงชนะเลิศ ประเภทรถบรรทุก 10 ล้อลากพ่วง ผู้ชนะเลิศได้แก่สัญญาปิญโยจากบริษัท SRK จำกัด และประเภทรถบรรทุกหัวลากผู้ชนะเลิศได้แก่พัดพ่วงแก้วจากบริษัทเกียรติธนาขนส่งจำกัดมหาชน รางวัล Car of the Year ประจำปี 2566 นี้นะครับ สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยดำเนินการแล้วนะครับ และตอนนี้ก็มีการโหวตรอบแรกไปแล้ว ที่สำคัญปีนี้มีรางวัลเพิ่มเติมขึ้นมาคือ Thailand EV of the Year ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าทันกระแสเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถไฟฟ้าที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนในเมืองไทยด้วย รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ ก็ผ่านการพิจารณาไปแล้วนะครับ มีรถคันไหนผ่านการพิจารณากันบ้างไปชมกันแล้วสำหรับรางวัลหลักรถยอดเยี่ยม Thailand Car of the Year 2023 นี้ก็จะมีรถที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด 11 รุ่นจาก 7 แบรนด์รถยนต์ ผ่านการลงคะแนนรอบแรก 6 คัน ประกอบไปด้วย 1 BMW X1 2 Tank 300 3 Honda CRV 4 Mercedes-Benz GLC 350e 5 Mitsubishi Triton และ 6 Toyota Innova ส่วนรางวัล Thailand EV of the Year 2023 นี้ก็จะเป็นการคัดเลือกเฉพาะรถไฟฟ้า 100% ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการใช้รถพลังงานไฟฟ้าของภาครัฐ ซึ่งกำหนดให้ต้องมีการตั้งโรงงานผลิตและประกอบรถไฟฟ้าแบบ BEV ในประเทศไทย รวมถึงแบรนด์รถไฟฟ้า EV ที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งจะเป็นกติกาเฉพาะสำหรับการพิจารณาคัดเลือกและตัดสินในปี 2566 นี้เท่านั้น ปีนี้ก็มีรถผ่านเกณฑ์ทั้งหมด 11 รุ่นและผ่านการลงคะแนนรอบแรกเหลือ 6 รุ่นด้วยกัน ประกอบไปด้วย 1 BYD Dolphin 2 BYD Seal 3 Mercedes AMG EQE 53 4MATIC 4 MG4 Electric 5 MG Maxus 9 และ 6 Toyota BZ4X นั่นคือทั้งหมดในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.autoworldthailand.com ครับ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน ADAS ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง รถยนต์ในยุคปัจจุบันบางรุ่น เริ่มมีการติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง หรือ ADAS มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เพื่อช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุจากความพลั้งเผลอของผู้ขับขี่ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ขอพาไปรู้จักกับระบบ ADAS กันครับ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance Systems เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ที่ประกอบไปด้วยระบบความปลอดภัยหลายๆ ระบบเข้าไว้ด้วยกัน บางระบบก็จะทำงานเดี่ยว บางระบบก็จะทำงานประสานกัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในขณะนั้น ปัจจุบันมีระบบความปลอดภัยย่อยมากถึง 10 ระบบ ขึ้นอยู่แต่ละผู้ผลิตว่าจะติดตั้งมามากน้อยแค่ไหน วันนี้จะมีตัวอย่างการทำงานของระบบย่อยบางส่วนมาให้ชมกันดังนี้ FCW Forward Collision Warning ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า จะเตือนผู้ขับขี่เมื่อสิ่งกีดขวางบริเวณด้านหน้าในระยะที่เสี่ยงต่อการชน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สิ่งของ คน รถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ ซึ่งจะทำงานควบคู่กับระบบ AEB Autonomous Emergency Braking ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ โดยหากผู้ขับขี่ไม่เหยียบเบรก หรือเหยียบเบรกไม่ทัน ระบบ AEB จะทำงานเบรกอัตโนมัติทันที เราไปดูการทดสอบการทำงานจริงกันครับ จากคลิปจะเห็นว่ารถกำลังวิ่งและวัตถุที่อยู่ด้านหน้าในระยะที่เสี่ยงต่อการชน กล้องหน้าคู่จะตรวจจับและประเมินผลเพื่อสั่งการให้ระบบ FCW ทำงาน โดยจะส่งสัญญาณเตือนใน 3 รูปแบบพร้อมกันคือ 1. ส่งเสียงเตือน 2. มีไฟกระพริบที่กระจกบังลมหน้าบริเวณด้านคนขับ และ 3. ขึ้นสัญลักษณ์หน้าจอ MID เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่เตรียมเบรก โดยหากผู้ขับขี่ไม่เหยียบเบรกหรือเบรกไม่ทัน อย่างที่เห็นในภาพว่าเท้าไม่ได้แตะเบรก ระบบ AEB จะทำงานต่อทันที โดยการเบรกรถอัตโนมัติ และมีสัญญาณขึ้นบริเวณหน้าจอ MID เพื่อแจ้งให้ทราบว่าระบบได้ทำการเบรกอัตโนมัติแล้ว ทั้งนี้ระบบ AEB จะเบรกจนรถหยุดนิ่งเป็นเวลาประมาณ 2 วินาที หลังจากนั้นผู้ขับต้องเหยียบเบรกเพื่อหยุดรถด้วยตนเอง โดยทั้งระบบ FCW และ AEB จะทำงานที่ความเร็วระหว่าง 8-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง PMM Pedal Misapplication Mitigation ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบจะช่วยตัดรอบเครื่องยนต์ทันที ในกรณีที่เกิดการเหยียบคันเร่งผิดพลาด โดยมีแรงเหยียบคันเร่งมากกว่า 30% และมีสิ่งกีดขวางด้านหน้ารถที่กล้องตรวจจับได้ โดยระบบจะทำการ 1. ตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่ง แล้วรอบเครื่องจะไม่เร่งเครื่องตาม 2. เสียงเตือน 3. มีไฟกระพริบที่กระจกบังลมหน้าบริเวณด้านคนขับ และ 4. แสดงข้อความเตือนบนหน้าจอ MID ระบบจะทำงานได้ทั้งที่ตัวรถออกจากจุดหยุดนิ่ง หรือกำลังเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วยความเร็วต่ำกว่า 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกียร์อยู่ในตำแหน่ง D และเมื่อระบบ PMM ทำงาน ระบบจะตัดการทำงานเครื่องยนต์ให้ 3 วินาที หลังจากนั้นผู้ขับต้องยกคันเร่ง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายจากความผิดพลาดในการเหยียบคันเร่ง ADAS ยังมีระบบความปลอดภัยย่อยระบบอื่นอีก รวมถึงระบบความปลอดภัยอีกหลากหลาย ที่มีการติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรถยนต์ยุคใหม่ที่เราควรรู้ โปรดรอติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับ รายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับ ทุกวันเสาร์4ทุ่มครึ่งจนถึง5ทุ่มทางทบ5กด5นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Mazda JP ประดิษฐ์บุธรรมนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลาตรงนี้ครับ สวัสดีครับ